เออมาสิปลั๊กสามตาคืออะไรจ้าไม่รู้จักจ้าดู <laughs> สายชาร์จยาวแปดเมตรอ่ะเออเธอเธอดู <laughs> มีใครให้ยาวกว่านี้ไหมคะเธอฉันก็คือไป Apple แล้วฉันก็บอกว่าขอสายชาร์จที่ยาวที่สุดค่ะอ่ะยาวขนาดไหนเธอดูแฟนดิฉันนั่งอยู่มุมโน้นนะอ่ะเธอลองถือสายชาร์จไปสิ <laughs> เธอ
โอ้ยขี่ร่วง
อุ้ยไม่ได้
อ้าว
คำหยาบ
เห็นพี่ชอบพูดอ่ะ
นี่ฟอร์ดไม่เคยพูดเลยนะเธอทำไมเป็นคนนี้
หรอ
ลองลุกไปสิมันยาวได้ขนาดไหนเธออยากให้รีวิวสายชาร์จช่ำๆ
เออว่ะถึงนี่เลยอ่ะ
เธอดู
โหลโหล
ไม่เมื่อกี้อะฉันแบบไอ้นี่มากเลยฉันก็คุยกับแฟนฉันว่าเธอเราอะพลาดอันนึงว่ะคือเราไม่มีปลั๊กสามตาแล้วก็คือ
อืม
ปลั๊กไฟอะมันอยู่เอ่อที่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะปลายเตียงแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยเธอสักพักล้วงกระเป๋าดู <laughs> มึงอันนี้เรียกว่าสายชาร์จหรือว่าสายยาง
เฮ้ย
ยาวขนาดนี้เธอนี่
เออ
บอกเลยวิธีการแก้ปัญหานะจ๊ะสำหรับคนที่แบบว่าไปเที่ยวและมีปัญหาเรื่องที่ชาร์จกับเรื่องปลั๊กที่มันอยู่คนละที่กันเธอเออนี่แนะนำให้ซื้อสายชาร์จยาวแบบนี้จ้ะเชื่ออีแพรรี่เถอะแล้วปัญหาแบบเรื่องแบบปลั๊กกับกับที่นอนที่มันอยู่คนละที่หมดปัญหาจ้าต่อให้ปลั๊กอยู่ปลายเตียงมึงก็เล่นโทรศัพท์ได้เพราะว่าที่รักไหนดูสิ
โหล รักนะ เออแค่นี้แหละ
เออยาวสามเมตรจ้ะเออหลวงปู่เข็มต้องชอบมากเพราะว่าปลั๊กยาวขนาดนี้ <laughs> ไปแต่ไม่นอนสักทีแน่นอนเถอะปะปิดไฟ
อืม โอเค เดี๋ยวแต่งรูปแป๊บนึง
อืมไหนบอกว่าลงรูปสดไง
แต่งนิดนึง
โอเค
จะใส่ตัวหนังสือเฉยๆ
เออเธอง่วงแล้วดิฉันขอนอนก่อนจ้า
สวนส้ม